ก็ขอสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปผมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเคอาร์พิเชเดิมวันนี้เราอยู่กันในเกมหนอนสู้กันที่จะมีหนอนถือปืนมายิงกันเอง วันนี้นะครับเราก็จะมา ปราบบอสกันเอง ใช่นะแต่ก่อนที่เราจะไปปราบบอสผมขอไปเก็บแอปเปิลก่อนนะ ทุกคนต้นไม้โคตรถึกอะ ถึกเกิน แต่ไม่ได้มาเฟืองให้เขาเนี่ย ใจ เพื่อมีเงิน200เราจะเอาไปอัพอะไรดี อัพหนาไหมดีไหม หรือซื้อตัวละครดิ ตัวนี้ไหม นี่เราจะมาใช้ตัวมังกรกัน เอาละนะสู้บอสเฮ้ยด่านนี้ได้มาเฟือง2อันเลยเหรอ นี่ไอ ตัวนี้บวก damage ไฟด้วย ดีไม่ดีคิดดู ตอนนี้ผมอ่านไม่ค่อยใช้ขาเลยนะครับเพราะว่ามัน เฮ้ย ผมเพิ่งสังเกตเหรอ ทุกคนดูฉากหลังดิ มีป้ายหลุมศพ RIP ด้วย มีกระถางดอกไม้มี jack o'lantern มีแมวดำมีกระถางดอกไม้ที่กำลังจะตาย บวก damage ธาตุไฟแบบนี้ ต้องใช้สักหน่อยแล้ว ใส่ missile ไปด้วย อุ้ยทุกคน มันยิงพิษสิผม เท่าเดิมป่าวะบวก 50% เท่าเดิมป่ะ มันเท่าเดิมป่าวะ ผมไม่รู้มันเท่าเดิมหรือเปล่านะ วันนี้เราอาจจะใช้ปืนไฟบ่อยหน่อยนะฮะเพราะว่ามังกรมันบวก damage ไฟ บอสวันนี้นะฮะมันตกตายเว้ย แค่บอสอ่ะ มันก็แค่บอส ไปกลัวทำไมวะ แบบบอสกระจอกกระจอกอะนะ โคตรกากอะ บอกตรงๆบอสโคตรกาก แค่บอสกระจอกกระจอกเราจะกลัวมันทำไมเนาะทุกคน สู้ต่อไปเลย อ๋อทุกคนตอนนี้มันมีอันใหม่ด้วยคือ แมลง คลิปแมลงภาค 2จะออกมาแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้ต้องรวบรวมเสียงทุกคนก่อน เสียงทุกคนที่ผมพูดคืออะไรใช่ฮะผมจะไปเอาเสียงทุกคนมาฮะแล้วให้เขาเล่าประสบการณ์ นะฮะ แย่ๆกับแมลง ตอนนี้เราได้เสียงของคุณแดนกับคุณก้องไปแล้วนะฮะ ได้แค่2คนเอง เดี๋ยวผมจะพร้อมเล่าของผมเนี่ย3คน Missile ใช่แล้วไม่ค่อยมี missile เอา missile ไปอ๋อทุกคน ตอนนี้เสียงผมแหบด้วยตอนนี้ผมเกรงเสียงเนี่ยเผื่อทุกคนไม่รู้ ถ้าผมพูดปกติทุกคน เสียงมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เสียงมันจะโคตรกากเลยทุกคน ไม่เป็นไรฮะ ผมยอมเกรงเสียงพวกทุกคน ให้มา ถ้าผมไม่ชนะบอสก็ให้มันรู้ไป ทุกคนมีปืนใหญ่หนึ่งอันด้วย ล่าสุดส่งตัวอะไรนะ เอาเป็นนี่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  นี่นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่นี่นี่ แบบนี้ แล้วก็นี่นี่ อ่ะฮะ ตัวนี้ผมได้ไปดูมานะครับมันเลือดมันดีกว่าโล่ แน่นอน นะฮะ ส่วนฮิวอ่ะฮิวก็ดีไงฮิวดีกว่า แต่เอาเลือดไปก่อน เอา max HP ไปก่อน เพราะล่าสุดท้ายศัตรูโจมตีทีเดียวตายมันก็ไม่ work อะ ไม่ทุกคน โคตรแรง โคตรแรงเลย ปี้มึงตายโคตรแรง กูอยากเจอบอสเร็วๆว่ะ โคตรแรงเลยทุกคน เชี่ยน้องกูเลยแค่นี้ บอสโผล่มาแล้วฮะบอสโผล่มาหน้าเวลา4 นาที บอสหายนี่ไงบอส แค่บอสนะทุกคนเราจะไปกลัวมันทำไมวะ เอาพิษไปด้วยพิษ อะไรวะ ไอ้เชี่ย มึงโกงกูปะเนี่ย เชี่ยฟ้าผ่ามึงโคตรแรงเลย เชี่ยกูกลับคำพูดก็ได้ มึงโหดก็ได้ครับ มึงโหดก็ได้มึงโหดก็ได้ หาว่าคิงโหดก็ได้ ทุกคนมันโคตรโหดเลย เราขอโทษที่เราว่าในเมื่อกี้ ยกโทษให้เราด้วย นะ ตุ้ม ทุกคนโคตรโหดเลย เชี่ยทุกคนมาใช้สายฟ้าอีกแล้ว โคตรเกลียดเลยโว้ยท่าสายฟ้าเนี่ย ตัวละนะเลยทุกคนคิดดู เชย เนี่ยแมงมุมมันก็ไม่ได้โหดอะไรเลยอะ ทุกคนมาใช้สายฟ้าอีกแล้ว อ๋อ มันใช้สายฟ้าอีกแล้วทุกคน ผมจะสู้มันได้ไหมเนี่ย จึ๊บ กูส่งไปแบบนี้แม่ม อีกแล้ว อีกแล้วเหรอ ไม่ ทุกคน มันโคตรโกงผมเลย กูจะเอาอะไรไปสู้มึงเนี่ย กูจะเอาปัญญาไหนไปสู้มึงเนี่ย อีกแล้ว มึงใช้สายฟ้าอีกแล้ว โอ้ แน่นี่ เชี่ย ทุกคน มันใกล้เข้ามาแล้ว โคตรเกลียดสายฟ้ามันเลย <coughs> อันนี้เราไม่สามารถสู้ทีละเยอะๆ ได้นะฮะ สายฟ้าอีกแล้ว จึ๊บ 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 กูเอาหอยไปทำไมเนี่ย <coughs> ฆ่ามัน อีกแล้วทุกคน จึ๊บ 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 ส่งตัวเล็กๆ ไปแบบนี้ทุกคน เชี่ย มันใช้สายฟ้าอีกแล้ว อีกแล้ว มึงใช้สายฟ้าใส่กูอีกแล้ว อีกแล้วนี่ อีกแล้วนี่ <coughs> เชี่ย ทุกคน มันโคตรโหดเลย อีกแล้วเหรอ ไม่ อย่าเล่นเป็นแบบนี้สิ ไม่เอานะ ทุกคน ไอ้เชี่ยเล่นแรงอะ ยังดีนะแม่งไม่ค่อยถึก อุ้ย แล้ว สายฟ้า อุ้ย เฮ้ย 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 ผมมีแววชนะว่ะ เฮ้ย ทุกคน มีแววชนะว่ะ มึงแค่แบบหนอนหุ่นยนต์กระจอกกระจอกอะนะ ตาย Yes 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 ชนะมาได้แล้วทุกคน โอ้โห ด่านเดียว 9 นาที ดูอีกอันได้มะเฟือง ไม่ได้แล้วว่ะทุกคน มอดมันโหดเกินไปว่ะ หรือว่ามังกรกูมันกากวะ อัพไปไม้ อัพ อัพไปเลย อัพต่อไปจะมีไม้สามอัน ใช่ มะเฟืองสี่อันทำอะไรได้วะ อัพไอ้นี่ดีไหม มะเฟืองห้าอันอะ ไม่ดี หนอนเด็กแว้น แป๊บหนึ่งไปดูหนอนเด็กแว้น หนอนเด็กแว้น หนอนเด็กแว้น นี่เหรอ สปอก สปอกกี้ สพูกี้ สพูกี้ อ่านว่าเชี่ยอะไรวะ บวก 5 ดาเมจ บวก 5 เลือด แต่ลดสปีดเหรอ อันนี้ดีกว่าตั้งเยอะ <coughs> 50 ไฟดาเมจ บวกเลือดอีก 15 แต่ลดสปีด บวกอะไรสักอย่าง บิสดาเมจ ดาเมจระเบิด ไฟมันแรงขึ้นจริงเปล่าวะ ผมไม่เชื่อว่ะทุกคน นี่ไงไฟ จึ๊บ ผมไม่เชื่อแม่งว่ะ ไฟมึงแรงขึ้นจริงเปล่าวะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ เชื่อทุกคน จึบ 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 เอาออกหนึ่งอัน ส่งหอยไปหนึ่ง <coughs> แรงขึ้นจริงเปล่าวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน มันแรงขึ้นจริงเปล่าวะ เฮ้ย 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 เออ แรงขึ้น กูเชื่อก็ได้ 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 เอาละฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำอะไร เชิญรับชมครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปด้วยนะครับ